ช่องของพี่ก๊อฟนะครับได้รับการสนับสนุนจาก PowerPay Powerful Payment นะครับบริการรับเติมเงินเกมมือถือถูกกว่าปกตินะครับเติมง่ายรวดเร็วแล้วก็บริการมานานถึงปีที่สี่แล้วนะครับอยู่กันมายาวนานนะชื่อเสียงดีมากนะครับรับเติมเกมหลากหลายมากนะโดยเฉพาะเกมที่อยู่ในช่องพี่นะครับเติมทุกเกมนะครับวิธีการใช้บริการนะครับน้องต้องแอดไปช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับไม่ Facebook ก็ ไลน์ แล้วก็ติดต่อพนักงานเข้าไปนะครับใช้บริการ PowerPay ก็เป็นการสนับสนุนพี่ก๊อฟไปในตัวเหมือนกันนะครับขอบคุณครับ
私の還暦？ <laughs> 設計のみで存在していた大型巡洋艦のネプチューン。
สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Azur Lane นะครับก็รีวิวกันต่อเนื่องนะครับนี่เป็นคลิปที่ห้านะครับเรือวิจัยลำที่ห้าเนปจูนนะครับ ครั้งหน้าก็คงเป็นอินซิโมแล้วล่ะก็จะได้ครบนะครับเรือวิจัยเฟสหนึ่ง ลำนี้นะครับก่อนหน้านี้พี่ไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ประเมินน้องไว้ค่อนข้างต่ำนะครับเพราะว่าดูข้อมูลโดยรวมแล้วนะถ้าไม่ได้เจาะลึกจริงๆจะไม่รู้ความจริงของเนปจูนนะครับว่าเก่งตรงไหนนะฮะเพราะว่าถ้าเราดูผิวๆเนี่ย status แล้วก็สกง skill เนี่ยก็คล้ายๆกับพวกเรือ mage ของ Royal Navy ทั่วไปดังนั้นความเก่งมันจะแตกต่างกันตรงไหนไงตอนนั้นคิดแบบนั้นนะครับวันนี้ก็เลยทำการ limit break เต็มเพื่อจะทดลองใช้นะครับถึงได้รู้ว่าความพิเศษจริงๆของเนปจูนน่ะ อยู่ในส่วนท่ายิงเต็มกำลังด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือ เอช พี ที่เยอะและเกราะ light เนี่ยแล้วก็หลบได้ประมาณหนึ่งเนี่ยพี่ถึงได้รู้ว่าอ๋อเพราะ meta ไงเพราะว่า meta PVP ปัจจุบันมันเน้นที่ตอแล้วก็การโจมตีจากแนวหลังนะครับเกราะ light ที่ เอช พี เยอะและหลบพอประมาณเนี่ยถ้าอยู่กองหน้าค่อนข้างได้เปรียบนะครับ โดยปกติแล้วเกราะ light มันจะแพ้กระสุนนะครับแต่ว่าเรื่องของตอร์ปิโดกับพวกโจมตีทางอากาศเกราะ light มันจะโดนเบากว่าพวกนะครับ พอ เอช พี เยอะแล้วก็มี skill เอาตัวรอดสักนิดนึงเนี่ยโหอยู่นานอยู่นานมาก ในสนาม PVP เนี่ยพี่สังเกตมาหลายแมตช์ละมันมักจะเหลือสองลำนี้เสมอนะครับไอ้ลำแรกเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นยูกิคาเซนะครับอีกลำนึงเนี่ยไม่รู้ว่าน้องเห็นเหมือนพี่หรือเปล่านะพี่มักเห็นเนปจูนลำสุดท้ายนะฮะ บางทีเนี่ยยูกิคาเซไปแล้วทุกอย่างไปหมดแล้วเหลือเนปจูนวิ่งอยู่แนวหน้านะวนไปก็วนมาไม่ยอมตายสักทีนะ ก็มาดูข้อมูลโดยรวมแล้วกันนะครับจะได้รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับ เนปจูนนะครับเป็น light cruiser ของ Royal Navy เป็นเรือวิจัยเฟสหนึ่งนะครับเงื่อนไขในการที่จะทำเนปจูนได้นั้นต้องมีเรือกองหน้าของ Royal Navy ยี่สิบ ลำขึ้นไปนะครับแล้วก็เงื่อนไขในการเก็บ เอ็กซ์ พี ก็ใช้กองหน้าของ Royal Navy นั่นแหละนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วเนี่ยเรือ Royal Navy กองหน้า ยี่สิบ ลำ เป็นไปไม่ยากนะครับเพราะว่าเรือ Royal Navy หาได้ทั่วไปนะครับมี drop แล้วก็มีอยู่ในตู้กาชาตู้ light นะครับเยอะแยะไปหมดแล้วก็วิธีการเก็บ อี เอ็กซ์ พี อ่ะก็ทำได้ง่ายด้วยเดี๋ยวช่วงท้ายจะแนะนำนะครับ ลำนี้นะครับพี่ออกตัวให้เลยสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับถ้าทำเนปจูนลำแรกเนี่ยอันนี้แบกน้องไปได้ยาวๆเลยนะใช้ได้ทุกสนามด้วยนะครับตั้งแต่สนามฟาร์ม สนาม PVP ปะทะบอสก็เอาไปแทงได้นะตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรือกองหน้าครอบจักรวาลลำหนึ่งนะครับ มาดู Equipment นะครับปืนหลักนะครับติดปืนของลาดตระเวนเบานะครับแสดงผล หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีหนึ่งกระบอกตอร์ปิโดนะครับแสดงผล หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมี Preload ด้วยนะครับแล้วก็ Anti Air แสดงผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่า status นะครับ เอช พี อยู่ที่ สี่พันสองร้อยสิบห้า ถึง สี่พันหกร้อยสามสิบเจ็ด สำหรับ Light Cruiser แล้วถือว่าสูงมากนะครับแล้วก็ค่าปืนใหญ่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งถือว่ากลางๆนะครับแล้วก็ค่าต่อต้านอากาศยานนะครับ สามร้อยยี่สิบสาม ถึง สามร้อยหกสิบสาม นะครับถือว่าสูงแต่การแสดงผลอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโดยรวมแล้วกลางๆนะครับค่าต่อต้านเรือน้ำนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ถือว่าพอใช้นะครับเกาะ light ปกตินะครับค่าตอร์ปิโด สามร้อยสิบสอง ถึง สามร้อยห้าสิบสอง สำหรับ light cruiser แล้วถือว่าสูงนะครับค่า lug ปกติคือศูนย์นะครับสำหรับเรือวิจัย speed สามสิบสาม ถือว่าระดับกลางนะครับแล้วก็ค่า reload นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ สำหรับเรือลาดตระเวนเบาแล้วน้อยนะครับ นี่ถือว่าเป็นข้อเสียหนึ่งของเนปจูนนะครับ ค่าหลบหลีกนะครับ เจ็ดสิบสาม ถึง เก้าสิบแปด ค่าความแม่นยำ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะครับใช้น้ำมัน สิบสอง ก็ถือว่าไม่ได้เปลืองมากอะไรนะครับปัจจุบันเนปจูนอยู่ tier ศูนย์นะครับก็อันนี้ก็เป็นที่แปลกใจพี่มาตั้งนานแล้วทำไมเนปจูนถึงอยู่ tier ศูนย์ <laughs> ควรอยู่ tier หนึ่งแต่พอดูวันนี้พี่ก็ถึงอ๋อ สมควรแล้วนะครับอยู่ tier ศูนย์นะครับ PVP ใส่ให้โกงเลยนะฮะแล้วก็ PVE ก็ถือว่าโกงนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นมาดู skill นะครับ skill แรกนะครับค่อนข้างดูธรรมดานิดนึง เป็น skill สีแดงนะครับกระสุนเจาะเกราะนะครับจะส่งผลแรงขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้า phase simulation เต็มแล้วนะครับจะส่งผลได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันเหมือนบังคับว่าเนปจูนต้องใช้กระสุน เอ พี นะแต่ไม่จำเป็นจริงๆไม่จำเป็นนะครับแต่พี่ถือเป็นคนหนึ่งนะครับที่รักกระสุนเจาะเกราะกระสุน เอ พี นะครับเพราะว่ามันจะโดนได้สองเป้าหมายทะลุข้างหน้าไปโดนข้างหลังนะครับแล้วก็วันนี้พี่เพิ่งรู้นะครับ ความเชื่อเดิมๆลบทิ้งไปเลยนะครับว่ากระสุนเจาะเกราะสามารถทะลุโล่ได้นะครับวันนี้ไปลองมาแล้วนะพี่ก็ยังไม่ยอมแพ้นะพยายามว่าคิดว่ากระสุนเจาะเกราะของ Heavy Cruiser มันต้องทะลุเกราะได้แน่ๆก็เลยไปลองนะครับไม่ได้กระสุนเจาะเกราะติดโล่นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เรามีความเชื่อใหม่นะครับอันนี้สำหรับพี่สำหรับน้องอาจจะรู้อยู่แล้วแต่สำหรับพี่เนี่ยเพิ่งรู้เพราะบางทีก็ไม่ได้สังเกตอะไรไม่ได้ดูนะครับวันนี้มาลองแบบ slow motion ดูอ้าวติดจริงด้วยเฮ้ย เอาเป็นว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปกระสุนเจาะเกราะผ่านโล่ไม่ได้นะครับ แต่ในฐานะที่เป็นคนรักกระสุนเจาะเกราะอย่างพี่นะครับพี่ก็ยังเชียร์กระสุนเจาะเกราะอยู่สำหรับ Light Cruiser กับ Heavy Cruiser นะครับ แต่โดยปกติแล้ว light cruiser เรามักใช้กระสุน เอช อี มากกว่านะครับ แต่สำหรับเนปจูนวันนี้พี่นำเสนอ สอง กระบอกนะครับ กระบอกแรกนะครับเป็นปืนของเรือวิจัยเฟสหนึ่งเป็นกระสุนเจาะเกราะนะครับ Prototype Triple หนึ่งห้าสองมิลลิเมตร main gun นะครับ อันนี้เป็นกระสุนเจาะเกราะที่ดีที่สุดในเกมสำหรับ light cruiser นะครับสำหรับน้องเนปจูนแล้วใส่ไปก็จะแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย ถือว่าเหมาะนะครับ ยิงออกไป สาม ลูกนะครับ แล้วก็ถือว่าแรงนะครับ ถือว่าแรงที่สุดแล้วนะครับ ต่อนัดนะ แล้วก็ค่า reload พอประมาณนะครับ แต่ถ้าน้องยังไม่มีกระบอกวิจัยนะครับ ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ Twin หนึ่งห้าศูนย์มิลลิเมตร main gun นะครับ เป็นปืนสีม่วงนะครับ เดิมๆนะครับ แต่ว่าใช้ได้นะสำหรับ light cruiser ที่ต้องการเจาะเกราะนะครับ อันนี้สามารถใช้ได้เลย จริงๆตีบวกสิบใช้ไปก่อนก็ยังได้นะครับ กระบอกนี้ ส่วนกระบอกที่สามนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้ว่าเนปจูนมีความลับอยู่ที่ท่ายิงเต็มกำลังนะครับซิงเกิลหนึ่งห้าศูนย์มิลลิเมตร main gun เอส เค ซี สองแปด นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นกระสุนเจาะเกราะ แต่ว่ามันยิงทีละนัดนะครับ ความแรงต่อนัดมันโอเคแหละ แต่ว่าจะทำให้ ดี พี เอส โดยรวมนะครับ จากปืนหลักหายไปนะครับ แต่ว่ากระบอกนี้มันยิงเร็วมากนะครับ ความเร็วที่บวกสิบนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ก็ประมาณ หนึ่ง วินาทียิงนัดหนึ่งนะครับ และถ้ามาดูท่ายิงเต็มกำลังของเนปจูนนะครับ ถ้ายิงครบ แปด ครั้งนะครับ ก็จะยิงเต็มกำลังเนปจูนนะครับ ก็จะเป็นกระสุนเจาะเกราะออกไปเป็นห่าฝนเลยนะ ยิงประมาณ หกสิบสี่ นัดนะครับ ถ้าเทียบกับ สอง กระบอกเมื่อกี้นะครับ กระบอกนี้จะเร่งให้กระสุนเต็มกำลังของเนปจูนเนี่ยออกเร็วขึ้น สอง เท่านะครับ สอง เท่าเลย แล้วมันก็เป็นกระสุนเจาะเกราะด้วยนะครับ ซึ่งมันจะทะลุได้อีกหนึ่งเป้าหมายไปโดนข้างหลังนะครับ แล้วมันยิงค่อนข้างจะกว้าง ค่อนข้างจะถี่นะครับ ซึ่งโดนเป้าหมายได้ง่ายด้วยนะครับ ในสนามที่ต้องเคลียร์ม็อบเยอะๆเนี่ย โอ้โห อันนี้คือทีนึงเนี่ยอาจจะไม่หายหรอก เพราะว่าตอนนั้นมันอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ว่ามันก็สร้าง damage ได้มหาศาลเหมือนกัน คิดโดยรวมนะ พี่ว่ากระบอกสามมันสุดครับ แต่ถ้าจะเอาแบบพื้นๆ จะเอากระบอกแรกก็ได้นะครับ แต่หลักการที่จะยิงเร็วเพื่อจะเอาท่ายิงเต็มกำลังเนี่ย น้องต้องดูท่ายิงเต็มกำลังของเรือนั้นๆด้วยนะครับ บางลำมันอาจจะไม่คุ้มนะครับ แต่โดยทั่วไปเนี่ย พี่ว่า light cruiser ถ้ายิงเต็มกำลังไม่ค่อยดี ต้องเป็นลำที่เด่นๆจริงๆนะ มันจะดีนะครับ เอาละทีนี้เรามาดู skill ที่สองนะครับ เป็น skill สีฟ้า เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะ heal ตนเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก Max เอช พี นะครับ แล้วก็จะเพิ่มค่า reload สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่งผลจนจบการต่อสู้เลยนะครับ skill นี้สามารถแสดงผลได้เพียงแค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งการต่อสู้เท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็น skill heal ที่แรงที่สุดในเกมแล้วนะครับ ก็อยู่ที่เนปจูนนั่นเองดังนั้นการฟาร์มเนี่ยเนปจูนน่าจะเป็นแชมป์แล้วล่ะ ถ้าพูดถึงแบบนี้นะครับ น้ำมันก็ถือว่าไม่ได้เปลืองอะไรมากนะครับ เพราะว่าเป็น light cruiser ถ้าต่อรอบในการฟาร์มน่ะแล้วก็สร้างความเสียหายให้เนปจูนเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับ เนปจูนก็ไม่มีทางจม ก็คือสามารถเลี้ยงตัวเองได้เรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่พี่สนับสนุนให้ผู้เล่นใหม่นะครับ ปั้นเนปจูนจะทำให้ ฟาร์มในสนามยากๆได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ มาดู skill ต่อไปนะครับ เป็น skill แถมของเรือวิจัยนะครับ โจมตีไซเรนแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งน้องก็มีต่อด้วยนะ preload แรกเนี่ยดีไม่ดีไซเรนก็จมได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ ถ้ายิงเต็มกำลังเนปจูนนะครับ จะแสดงผลเมื่อยิงปืนหลักครบ แปด ครั้งนะครับ ก็กล่าวแล้วเมื่อกี้นะครับ ดังนั้นก็ slow ให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเจ๋งแค่ไหนนะครับ ก่อนที่จะจบส่วนนี้ไปนะครับ พี่ขอพูดถึง PVP กับเนปจูนสักนิดหน่อยนะครับ เนปจูนเนี่ยเป็น light cruiser ที่ เอช พี สูงใช่ไหม ค่าหลบหลีกก็ประมาณหนึ่งนะครับ ก็เกือบจะร้อยถ้าเลเวลเต็มนะครับ แล้วก็เกราะแบบ light นะครับ จุดนี้นะในสนาม PVP นะครับ meta ปัจจุบันเนี่ยก็คือเน้นตอร์ปิโดนะครับ จบให้เร็ว แต่ถ้าเป็นเกราะ light เนี่ย ถ้าปะทะตอร์ปิโดถือว่าได้เปรียบนะ เพราะว่ามันจะโดนประมาณแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ยังไงซะเนปจูนเนี่ยกว่าจะจมด้วยตอร์ปิโดนะ พี่ว่าต้องโดนไปหลายลูกพอสมควรนะ ดังนั้นนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่สตาร์ทมาสายตอร์ปิโดเอาเนปจูนไม่ค่อยลงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็หลบเก่งพอประมาณ และเวลา เอช พี ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้ายังเอาไม่ลงอีกนะ มันจะมีก๊อกสองอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไง ก็คือเหมือน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สี่พัน เกือบ ห้าพัน เนี่ย โอ้ถือว่าเป็นเรือ light cruiser ที่ เอช พี เยอะนะ เยอะ ไม่แปลกใจเลยนะครับ ในสนาม PVP ทำไมชอบเหลือเนปจูนเป็นประจำนะครับ <laughs> แล้วการโจมตีของน้องก็ไม่ได้ว่ากระจอกนะครับ แต่เสียดายนิดนึงน้องค่า reload ไม่สูงนะครับ แต่ว่าถ้าใกล้ตายแล้วแบบเพิ่มค่า reload สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ดังนั้นการปล่อยให้เนปจูนเลี้ยงเลือดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยระวังนิดนึงนะครับ มันก็จะโหดช่วงท้ายนะฮะ แต่ก่อน light มีจุดที่แพ้เหมือนกันนะครับ ก็คือแพ้กระสุน เอช อี จากปืนของ Battleship นะครับ แต่ปัจจุบันน่ะ ใน PVP เขาชอบใช้กระสุนเจาะเกราะกันนะ ดังนั้นเนปจูนถือว่าได้เปรียบนะไหมชนะทางนะครับ นี่คือชนะ meta เขานะ ถึงว่าได้อยู่ในสนาม PVP มาเนิ่นนานนะครับ เป็นความโชคดีนะที่ Royal Navy มีเนปจูนนะครับ พี่มักเห็นน้องอยู่ในทีม Royal Navy ส่วนใหญ่นะครับ เอาละทีนี้เรามาดูเกียร์แนะนำนะครับ ปืนเราแนะนำไปแล้วนะครับ แล้วก็ Anti Air Gun เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ แต่จริงๆแล้วเนปจูนใช้กระบอกอื่นก็ได้นะครับ เพราะว่าค่าความแม่นยำตั้งต้นของ Light Cruiser แหละมันสูงพออยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าจะเอาค่าความแม่นยำเพิ่มอีกสักสิบเนี่ยกระบอกนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใช้อย่างอื่นใช้อะไรดีนะครับ ก็ใช้ Anti Air ของ Royal Navy กระบอกนี้ก็ได้นะครับ ก็รัศมีมันก็จะกว้างขึ้น ต่อนัดมันก็แรงขึ้นนะครับ ถ้าใน PVP เนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปสอยเครื่องบินฝั่งตรงข้ามได้สูงด้วยนะครับ แต่ไอกระบอกเมื่อกี้คือมันจะเบานะครับ แต่ว่า reload เร็วด้วย สูตรแรกที่เห็นอยู่นี้ก็คือแบบ PVP นะครับ พี่จะใส่เกียร์เสริมเป็นเพิ่มตอร์ปิโดให้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะได้ของเสริมเป็น reload สิบ ด้วย ซึ่งเนปจูนเนี่ยค่า reload ต่ำ ดังนั้นตรงนี้เสริมทั้งค่า reload และค่าตอร์ปิโดให้เนปจูนคือได้แบบเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็เกียร์เสริมอีกอันหนึ่งก็คือเพิ่มความอยู่รอดให้อีกอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าค่าหลบตั้งต้นโดยรวมแล้วจริงๆก็ยังไม่พอต้องมีอีกสัก สี่สิบ จากไฮดรอลิกนะครับ แล้วนี่คือชุดที่สองยังอยู่ในชุดของ PVP นะครับ ไอเกียร์เสริมสองอันเนี่ยพี่ว่าไม่จำเป็นต้องใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า Repair ทู ก็เพิ่ม เอช พี ให้เนปจูนสูงขึ้นนะครับ การแสดงผลของ skill ฟื้น เอช พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สูงขึ้นด้วยนะครับ อีกอันหนึ่ง เอส จี Radar อันนี้จะได้ค่าความแม่นยำ และก็ได้ค่า rubric อีก สิบห้า นะครับ โดยแล้ว โดยรวมแล้วสูตรหนึ่งกับสูตรสองเนี่ยเกียร์เสริม Mix and Match กันได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่แบบนี้เป๊ะๆ จริงๆมีอีกอันนึงแต่มันยัดไม่ได้แล้วก็คือถังดับเพลิงนะครับ เรือที่เอาตัวรอดเก่งๆในสนาม PVP มักจะติดไฟ และติดไฟเนี่ยมันจะเป็น damage มหาศาลเลยนะครับ ถังดับเพลิงเนี่ยเอาไปแทน Repair ทู ก็ได้นะครับ เพราะว่าการฟื้น เอช พี ของ Repair ทู เนี่ยไม่ทันหรอกนะฮะ ส่วนสูตรที่สามนะครับ อันนี้สนามฟาร์มนะครับ สนาม พี วี อี นะครับ ก็จะเน้นเร็วนะครับ ปืนหลักก็เน้นติดท่าเต็มกำลังนะครับ แล้วก็ตอร์ปิโด ลูกนี้ก็เน้นเร็วนะครับ เน้น reload แล้วก็เกียร์เสริมเนี่ยพี่ใส่ตอร์ปิโดลุงสองอันเลยนะครับ อันนี้จะได้ค่า reload เพิ่มอีก ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ได้ค่าตอร์ปิโดอีก ซึ่ง damage จากตอร์ปิโดของน้องนี่ถือว่าไม่ได้เบาเลยนะครับ ส่วนเซตสุดท้ายนะครับ นี่เป็นเซตสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เมื่อทำเนปจูนออกมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีของทองใช้นะฮะ ก็ใช้พวกนี้ไปก่อนนะครับ ใช้บวกหกไปก่อนก็ฟาร์มได้เพลินๆนะครับ เน้นเรื่องของค่า reload แล้วก็เรื่องของ เอช พี ที่เยอะ จะทำให้เนปจูนฟาร์มได้เพลินมากขึ้นนะครับ มาในส่วนของการใช้งานนะครับ เนปจูนเนี่ยก็ใช้ได้ทุกสนามเลยนะครับ จะเอาไปใช้กับทีม Full Royal ก็ได้ จะเอาไปฟาร์มเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปกับ Royal ก็ได้นะครับ จะเอาเป็นเรือแท้งหรือจะเอาเป็นเรือที่ตำแหน่งสุดท้ายก็ได้นะครับ คือถ้าพูดถึงความแข็งแรงทนทานในสนาม พี วี อี เนี่ยพี่ว่า Heavy Cruiser ก็ยังจัดจ้านกว่านะครับ พวกนี้มันจะแพ้พวกกระสุน ซึ่งศัตรูก็มักจะยิงเป็นกระสุนอยู่เสมอนะฮะ ไอ้พวกตอร์ปิโด พี วี อี เนี่ยไม่ค่อยเห็นหรอกนะครับ ดังนั้นน้องเหมาะที่จะอยู่ตำแหน่งสุดท้ายนะครับ หรือจริงๆจะอยู่ตำแหน่งแรกก็ได้นะครับ ความอึดก็พอใช้ได้อยู่ ส่วนสนาม พี วี พี นะครับ เนปจูนเนี่ยอยู่ได้ทุกตำแหน่งเลย ถ้าอยากจะให้แท้งนะครับก็อยู่ตำแหน่งแรก จะอยากให้อยู่นานนะครับ แบบป่วนไปจนถึงวินาทีสุดท้ายเนี่ย พี่แนะนำตำแหน่งสุดท้ายไม่ก็ตำแหน่งกลางนะครับ แล้วก็เนปจูนสามารถแสดงพลังได้สูงสุดถ้าไปกับทีม Royal Navy นะครับ โดยเฉพาะถ้าไปกับ Queen Elizabeth เนี่ย โอ้เนปจูนนี่ถือว่าได้ประโยชน์ครบมาก เพราะว่า buff ของ Queen Elizabeth เนี่ย ไม่ว่าอันไหนเนปจูนได้ก็เจ๋งหมดนะครับ เพราะว่าเนปจูนเนี่ยมันจะเน้นทุกเรื่องเลยนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่จะทำเรือวิจัยของ Royal Navy นะครับลำไหนก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเรือกองหน้าเนี่ยใช้ทีมนี้เลยนะครับ ทั้งสามลำนี้เป็นเรือหาง่ายนะครับ แล้วก็ถือว่าได้ประโยชน์สูงสุดมากๆจากการฟาร์ม อี พี นะครับลำแรกชวลิน คิดว่าน่าจะหากันได้นะครับ หรือบางคนก็เลือกมาเลย เพราะว่านี่เป็นเรือ starter นะครับ ก็ถือว่าเก่งทุกทางถ้า retrofit มาแล้วนะครับ แล้วก็ลำที่สองนะครับ Amazon นะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีของ Royal Navy นะครับ ที่มีเรือลำนี้นะ จะทำให้เรือพิฆาตนะครับ ได้รับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และ Amazon เนี่ยเป็นเรือของ Royal Navy ด้วย ดังนั้นอยู่ในทีมนี้ได้ประโยชน์เต็มมากๆนะครับ และลำสุดท้ายพี่นำเสนอโคเมตครับ โคเมตเนี่ยก็จะ buff ตอร์ปิโดให้กับเรือพิฆาตด้วยหนึ่งนะครับ แล้วก็ skill ที่สองเป็น skill Smoke Screen นะครับทำให้ทีมนี้เนี่ย เพิ่มกลบหลีกด้วยนะครับ ถ้าวิ่งอยู่ในควันของโคเมตนะครับ และโคเมตสามารถ retrofit ได้ด้วย ก็ถือว่าเป็นเรือเก่งลำหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเรือของ Royal Navy ที่ถือว่าเก่งและประหยัดน้ำมันแถมได้ อี พี เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กัน นี่ใช้ได้ทุกลำเลยนะที่เป็นของ Royal Navy จะเอาไปทำเดรกก็ได้ จะเอาไปทำเชเชียก็ได้นะครับ แล้วก็อีกทางหนึ่งนะครับ ถ้าน้องจะทำเรือเทพของ Royal Navy Belfast นะครับ ก็คือเรือเดิมๆของเรานี่เองแต่เก่งนะครับ ก็ครอบจักรวาลพอกับเนปจูนนี่แหละนะครับ อีกลำหนึ่งก็คือสวิชชัวนะครับ ก็ถือว่า damage จัดจ้าน และก็ถือว่าเก่งด้วยนะครับ จริงๆไดโดนะครับ หรือว่าซิลิอุสหรือว่าเฮอร์ไมโอนี่ก็ถือว่าเป็นเรือเก่ง จะใช้เรือพวกนั้นเอาไปฟาร์มก็ได้นะครับ แล้วก็ลำสุดท้ายนี่เป็น Heavy Cruiser นะครับ ก็คือลอนดอน ถ้า retrofit ออกมาแล้วนะครับ โอ้โห damage ถือว่าแรงมากนะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีอีกอย่างหนึ่งของ Royal Navy นะฮะ ที่มีลอนดอนนะฮะ <laughs> แต่ลอนดอนไม่เหมาะจะไปตำแหน่งแรกนะครับ เพราะว่าน้องเป็นเกาะไลท์อยู่ตำแหน่งที่สองดีกว่าเป็น damage เสริมนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวของเนปจูนนะครับ นั่นคือข้อมูลทั้งหมดที่พี่ก๊อฟนำเสนอนะครับ ก็อาจจะมีขัดตกบกพร่องไปบ้างนะครับ น้องๆก็สามารถเสริมกันได้นะครับ ถ้าข้อมูลผิดตรงไหนก็แจ้งเตือนมานะครับ เดี๋ยวพี่แก้อยู่ใน description น้องก็ดูใน description ด้วยนะครับ ข้อมูลด้านใต้นะครับ ก็บางทีจะมีข้อมูลที่พี่ผิดไปนะครับ ก็จะเหลืออีกลำหนึ่งนะครับสำหรับเรือวิจัยเฟสหนึ่งก็คืออิซุโมะนะครับ ก็พรุ่งนี้ละกัน วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอให้น้องๆสนุกกับเกม Azur Lane นะครับ เจอกับพี่ก๊อฟคลิปหน้า วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ